วิเคราะห์บอล ห้า คู่แบบสั้นๆ ได้ใจความกับนายอั๋นตะบันบอล ประจำวันเสาร์ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ หกแปด วันนี้ช่องเราเอามาฝาก ห้า คู่เหมือนเดิม และสำหรับใครอยากดูบอลสดแบบคมชัด หรืออยากได้บอลคู่ไหนเพิ่มเติม แอดเรามาได้เลย หรือสแกนที่หน้าจอที่เห็นเข้ามาได้เลยครับ เริ่มที่คู่แรก เลสเตอร์พบอาร์เซนอลเวลา หนึ่งทุ่มครึ่ง เกมนี้ทีมเยือนอาร์เซนอลฟอร์มดีมีแววมากกว่าเยอะ ไม่ว่าจะเป็นผลงานชนะ สี่ จาก ห้า หนท้ายทุกรายการแพ้ หนึ่ง และผลิตสกอร์รวมทั้งสิ้นกว่า สิบเอ็ด ประตู ยิ่งได้บู๊ในลีกก็ยิ่งเห็นความแตกต่าง นั่นเพราะศักยภาพและความมั่นใจของตัวนักเตะกินขาดหลายขุม สวนทางกับเจ้าบ้านเลสเตอร์ที่พ่าย แปด จาก เก้า เกมลีกท้าย ชนะแค่ หนึ่ง และโดนทะลวงแนวรับยับเยินรวมๆ ยี่สิบสาม ตุง เท่านั้นยังไม่พอสถิติการพบกันหนล่าสุดก็บุกพ่ายถึงที่ สองต่อสี่ แบบไม่ต้องลุ้น ดูทรงแล้วน่าจะรอดยาก ไม่แคล้วทัพปืนใหญ่บุกถล่มไหวชิว ฟันธงต่ออาร์เซนอล หนึ่งจุดห้า สกอร์ที่คาดอาร์เซนอลชนะ สองศูนย์ คู่ที่ สอง แมนซิตี้พบนิวคาสเซิลเวลา สี่ทุ่ม น่าจะเป็นเกมที่สนุกสูสีและเดือดจัดอย่างแน่นอน แต่ก็ไม่น่ามีผู้ชนะด้วยเช่นกัน แม้เจ้าบ้านแมนซิตี้จะได้บู๊ในเอติฮัดสเตเดียม และผลงานก็เหมือนจะเริ่มคัมแบ็กกลับมาแล้ว ทว่ากลับถูกอาร์เซนอลสอนเชิงจนเสียคนไปมาก น่าจะเสียความมั่นใจไปพอสมควร ประกอบกับทีมเยือนนิวคาสเซิลก็ไม่ได้มาเล่นๆ เพราะศักยภาพของขุมกำลังถือว่าไม่ได้เป็นรองกับทุกทีมเหมือนกัน โดยเฉพาะเกมรุกที่จินตนาการสร้างสรรค์แทบทุกลูกที่ยิงนอกจากนี้สถิติการพบกันหนล่าสุดก็จบที่เจ๊า หนึ่งหนึ่ง แบบไม่มีใครยอมใคร ฉะนั้นแมตช์นี้ที่บ้านของทัพเรือใบบอกเลยว่าก็ไม่ง่าย เมื่อพิจารณาจากเรทกับภาพรวมต่างๆ แนะนำอยู่รองประคองตัว ฟันธงรองนิวคาสเซิล ศูนย์จุดห้า สกอร์ที่คาดนิวคาสเซิลเสมอ สองสอง คู่ที่ สาม ฟูแล่มพบฟอเรสต์เวลา สี่ทุ่ม การเปิดเรทมาแบบนี้ถือว่าดูถูกทีมเยือนฟอเรสต์อยู่เหมือนกัน เพราะพวกเขามาพร้อมกับสถิติในฐานะทีมเยือนที่ไม่ธรรมดา ด้วยการเอาชนะ สี่ จาก ห้า หนท้ายในลีก แพ้แค่ หนึ่ง และซัดไม่เลี้ยงร่วมๆ สิบ ประตูถ้วน บอกเลยว่าจะลงเตะที่ไหนก็ไม่มีปัญหา แถมสถานการณ์ลุ้นแชมป์หรือโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็เป็นแรงจูงใจชั้นดีที่จะกระตุ้นฟอร์มของพวกเขาอยู่ตลอดเวลา สวนทางกับเจ้าถิ่นฟูแล่มที่ตอนนี้เล่นในรังไม่น่ากลัวอีกแล้ว หลังไร้ชัยรวด ห้า เกมเหย้าท้ายในลีก เสมอ สี่ แพ้ หนึ่ง และโดนถลุงตาข่ายตายอนาถกว่า หก ตุง ขนาดเผชิญหน้ากับอิปสวิชกับเซาท์แฮมป์ตัน สองทีมท้ายตารางก็ยังทำอะไรพวกนั้นไม่ได้ ยิ่งมาเจอกับสายโหดอย่างฟอเรสต์ก็น่าจะยิ่งเป็นงานหินมากขึ้นไปอีก เมื่อพิจารณาจากเรทกับภาพรวมของทั้งคู่ แนะนำอยู่รองลุ้นสองมุม ฟันธงรองฟอเรสต์ ศูนย์จุดสองห้า สกอร์ที่คาดฟอเรสต์เสมอ หนึ่งหนึ่ง คู่ที่ สี่ แอสตันวิลล่าพบอิปสวิชเวลา สี่ทุ่ม ไม่แคล้วงานนี้เสร็จเจ้าถิ่นแอสตันวิลล่ากินนิ่มตามทรง แม้ช่วงหลังในลีกจะค่อนข้างแกว่งและไว้ใจลำบาก ทว่าความตึงในวิลล่าปาร์คของพวกเขาก็ยังเชื่อมขนมได้กินเสมอ ซึ่งจุดแข็งของพวกเขานอกจากเกมรุกที่ค่อนข้างหลากหลายแล้ว แท็กติกของกุนซืออูไนเอมิลี่ก็ค่อนข้างเหลี่ยมจัดอีกด้วย สวนทางกับทีมเยือนอิปสวิชที่ไร้ชัยยาว ห้า หนท้ายในลีก และปาชัยไปเหนาะๆสี่คาเสมอ หนึ่ง แถมโดนทะลวงแนวรับยับเยินร่วมๆ สิบหก ตุง ดูทรงแล้วน่าจะต้านทานความกระหายชัยของเจ้าบ้านลำบาก และพ่ายเละเทะไปในที่สุด ยังมองว่าทีมเยือนยังห่างชั้นกับพวกพรีเมียร์ลีกอยู่พอสมควร เมื่อพิจารณาจากเรทกับภาพรวมของทั้งสองฝ่าย แนะนำอยู่ต่อไม่ง้อดวง ฟันธงต่อแอสตันวิลล่า หนึ่งจุด จุดสองห้า สกอร์ที่คาดแอสตันวิลล่าชนะ สามหนึ่ง และคู่ที่ ห้า คู่สุดท้าย คริสตัลพาเลซพบเอเวอร์ตันเวลาเที่ยงคืนครึ่ง เจ้าถิ่นคริสตัลพาเลซฟอร์มมาดีเลยช่วงนี้ แม้ว่าจะเสมอมาในเกมล่าสุด แต่ก็เอาชนะมา สาม เกมติด ส่วนทีมเยือนเอเวอร์ตันฟอร์มยังคงห่วยต่อเนื่อง พวกเขาเอาชนะได้แค่เกมเดียวจาก ห้า เกมหลัง จากสถิติที่พบเจอกันมานั้น พักหลังออกเสมอกันบ่อยไปหน่อย ราคาบอลเปิดมาให้เจ้าถิ่นต่อครึ่งลูก มองแล้วก็ไม่ได้แพงอะไรมาก เชื่อว่าเกมนี้เจ้าถิ่นบุกเอาชนะได้แน่นอน ฟันธงต่อคริสตัลพาเลซ ศูนย์จุดห้า สกอร์ที่คาดคริสตัลพาเลซชนะ สองหนึ่ง สรุปบอล ห้า คู่หน้าช่องเราวันนี้ คู่ หนึ่ง ต่ออาร์เซนอล หนึ่งจุดห้า คู่ สอง รองนิวคาสเซิล ศูนย์จุดห้า คู่ สาม รองฟอเรสต์ ศูนย์จุดสองห้า คู่ สี่ ต่อแอสตันวิลล่า หนึ่งจุดสองห้า คู่ ห้า ต่อคริสตัลพาเลซ ศูนย์จุดห้า และก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ ห้า คู่เด็ดของเราในวันนี้สำหรับใครอยากดูบอลสดหรืออยากได้บอลเพิ่มเติม แอดเข้ามาหรือสแกนที่หน้าจอได้เลย ก่อนจากกันไปขอให้ทุกท่านแชร์บอลให้สนุก และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ